งานน้อยกว่า80ปีตัวนี้จะละเอียดมากเลยนะคะออกเร็วด้วยตัวนี้จะเป็นเครื่องร่อรุ่นทันนะคะจะมีทั้งหมด3ทางออกนะคะ